คุณเคยอยากได้ยินเสียงของคนที่จากไปอีกครั้งไหม Alexa ออกฟีเจอร์ใหม่เรียนเสียงคนที่เราคิดถึงได้ Digital Live Update กับตาส Spring New จะชวนคุณมาย้อนนึกถึงวันวานวันที่เขาคนนั้นยังอยู่วันที่คุณพ่อและคุณแม่ยังอยู่กับเราโดย Alexa ออกฟีเจอร์ใหม่ เรียนแบบเสียงคนที่จากไปแล้วได้โดยเจ้า a l e x าตัวนี้นะครับมันทํางานคล้ายๆกับ Siri และ Google นั่นก็คือการที่มันเนี่ยจะบันทึกเสียงของเราแล้วก็ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่มีปัญญาประดิษฐ์คอยประมวลผลอยู่แล้วส่งเป็นคําสั่งกลับมาเช่น Hey Siri เปิดเพลงหน่อย Hey Google เปิดเพลงหน่อยอันนี้ก็เป็น Hey Alexa เล่านิทานให้ฉันฟังหน่อย โดยวันเปิดตัวเหล่าผู้พัฒนาก็โชว์ฟีเจอร์นี้ในการใช้ปัญญาประดิษฐ์ของอเล็กซาประมวลผลเสียงของคนที่จากไปแล้วโดยมันใช้เวลาเพียง1นงนาทีเท่านั้นซึ่งพวกเขาก็เคลมว่านี่เป็นสุดยอดของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่จะช่วยเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราในงานเปิดตัวครับเขาโชว์เปิดคลิปวิดีโอของเด็กคนนึงซึ่งพูดคุยกับลำโพงอัจฉริยะอเล็กซา Alexa ว่าอเล็กซา ช่วยเล่านิทานให้ฉันฟังโดยเป็นเสียงของคุณยายหน่อย Alexa ก็เลยเล่านิทานให้เด็กคนนั้นฟังด้วยน้ำเสียงของคุณยายที่จากไปแล้ว Alexa can Grandma finish reading me the Wizard of Oz Okay but how about my courage asked the Lion anxiously You have plenty of courage I am sure answered Oz All you need is confidence in yourself ดยฟีเจอร์นี้ครับยังไม่มีแผนว่าจะเปิดให้เราใช้เมื่อไหร่แต่ลองนึกภาพและจินตนาการดูครับว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงของคนที่จากไปแล้วอีกครั้งหนึ่งเราจะรู้สึกคิดถึงเขาเราจะรู้สึกตื้นตันมากแค่ไหนนี่เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเราในยุคหน้าในยุคแห่งอนาคตที่เทคโนโลยีสามารถเติมเต็มอดีตของเราหวนวันว,นวานของเราให้กลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพหรือแม้กระทั่งกรารเคลื่อนไหวเองก็ตาม อย่าลืมครับเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจําวันเราทุกคนสามารถติดตามทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบวันและเทรนเทคโนโลยีใหม่ๆได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews co th ครับ